หากต้องการเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ สะดวกปลอดภัย เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง รองรับการชำระเงินด้วยเหรียญ USDT
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมรายสัปดาห์อีกตัวหนึ่งที่ได้ของรางวัลดีมากๆก็คือ นี่คุ้มกันยุทธจักร ให้ทำได้แค่1ครั้ง นะครับ1ครั้ง แต่ว่าต้อง 3-5 คนขึ้นไปต้องมีทีมด้วย นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะต้องมี ธงคุ้มกันด้วยนะครับในการเล่น แต่ของดีจริงๆเดี๋ยวผมเชิญผู้เล่นก่อน เอาละ เชิญผู้เล่นแล้ว เดี๋ยวไป นี่แล้วกันนะครับ วับไปตรงจุดคุ้มกันยุทธจักร พร้อมแล้วเริ่มคุ้มกันยุทธจักรนะครับเริ่มคุ้มกันตัวนี้ เนี่ยดูดิ ใช้3ธงนะครับปุ๊บเวลาออกรถเนี่ย เอาละ เดี๋ยวผมก็ ทำทีมนะครับทำทีมก่อน ตั้งค่าเป้าหมายเป็น รายสัปดาห์ คุ้มกันยุทธจักรโอเคนะครับ มา เดี๋ยวเรียกรวมพลหน่อย จริงๆ4คนทำได้แล้วนะครับอ๋อนี่มีคนมาอีกแล้ว เราก็ทำเลยแล้วกัน ตัวนี้ เดี๋ยวต้องดู ต้องเรียกรวมพลอีกทีหนึ่ง มีธงพร้อม เติมทั้งหมด นี่ คือเติมเสบียงเนี่ยมันจะใช้ธงคุ้มกัน ครับยิ่งเรามีธงเยอะเราก็เติมได้เยอะนะครับ เห็นไหม มันจะได้3เท่า คือถ้าเพื่อนของเรามีธงน้อย มันก็ไม่ถึง3เท่าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเยอะเรามีธงเยอะแล้วก็3เท่ากดเติมเสบียงไปเยอะๆกดเร่งรุดได้ แต่มีโจรด้วยนะครับเราต้องสู้กับโจรด้วยนะเดี๋ยวมีโจรมาปล้นเราต้องสู้โจรด้วย เอาละ โจรเนี่ยมีทั้งโจรมนุษย์นะ แล้วก็มีโจร NPC นะครับ เราต้องสู้ เราต้องสู้ เพราะเตรียมเป็นสายซับไว้เลย ถ้าเกิดเจอโจรมนุษย์ต้องสู้ สู้หนักอยู่ ดังนั้นถ้าจะมาเล่นคุ้มกันยุทธจักรอะ เป็นไปได้ตี้เต็มจะดีครับ เพราะว่า ถ้าเจอโจรมนุษย์เขาดักปล้นเนี่ย อย่างน้อยๆเรามี5คน โอกาสรับมือได้มันก็มีโอกาสชนะมากขึ้น เพราะถ้าเกิดเขาปล้นหลอกของเราไปได้ เขาจะได้ของของเราไป แล้วรางวัลเราจะลดลงครับ เนี่ยรถคันนี้5เท่า รถคันนี้5เท่า เต็มอัตรา <laughs> เต็มอัตราหน้าปล้น รถผม3เท่า ปราบนี่ก็คือคนที่เขาใส่ชุด เหมือนชุดมือปราบอะซึ่งมันจะได้จากอาชีพ นี่ครับตัวนี้ ชุดมือปราบ เดี๋ยวนะ นี่หรือเปล่านะ นี่ชุดนี้มันจะได้ชุดมาเป็นชุดแฟชั่น มันจะตีโจรได้ครับ เราใส่ชุดมือปราบมาไล่ตีโจรตามโซนคุ้มกันนี้ได้เห็นไหมจะมีชุดมือปราบเพียบ มีคนใส่ชุดมือปราบก็ดีครับเหมือนมาคอยคุ้มกันขบวน นี่คือสำเร็จแล้ว เห็นไหมว่าได้ของรางวัลเห็นไหมครับตำลึงเงิน 4,200 นะครับ โคตรเยอะคือไม่ควรพลาดอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดทำ5เท่าได้ยิ่งไม่ควรพลาดนะครับแต่ว่า ความเสี่ยงก็มีเดี๋ยวผมจะลองใส่ชุดให้ดูนะ จะมีชุดสำหรับจับเนี่ยครับเราใส่ชุดนี้ไป เนี่ยเราจะขึ้นมือปราบแล้วก็ เดี๋ยว เราก็สามารถวิ่งนะครับวิ่งตามทางลาดตระเวน ก็คือถ้าเกิดว่าใส่ชุดเนี้ยถ้าเจอโจรก็คือทุบได้เลย มือปราบเนี่ยจะมีฟังก์ชันพิเศษถ้ามากันหลายคนมือปราบจะมีฟังก์ชันพิเศษคือฟังก์ชันจับ ก็ พอเราจับปั๊บเนี่ย คนที่จับจะทำอะไรไม่ได้แต่มันจะล็อกโจรไว้ให้มือปราบอีกคนหนึ่งตีได้ครับ มันจะทำให้สะดวกมากขึ้น คนหนึ่งล็อกคนหนึ่งทุบ เนี่ยเราก็ พะโด <laughs> เป็นสายตรวจอะหัวหน้าสายตรวจ ก็ลาดตระเวนนี่แหละครับลาดตระเวนเพราะว่าพวกโจรมันจะดักปล้นนู่นปล้นขบวน ก็ถือเป็นสีสันนะเป็นสีสันของเกม ไม่ได้มีใครผิดมีใครถูกนะก็คือเขาเกมมันทำมา ก็นั่นแหละครับให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นไป ขบวนคุ้มกันก็ตื่นเต้นโอ้ยโจรมาจะโดนโจรปล้นหรือเปล่า เห็นไหม เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่มือปราบคนเดียวเนี่ยอาจจะตายได้นะ ต้องหาโอกาส อันนี้คือผมช่วยปราบ ร่วมกันกับขบวนคุ้มกัน คนที่เป็นขบวนคุ้มกันอ่ะเวลาเจอโจรคือสู้ได้เลยนะครับเพราะว่าสถานะของมันคือมันต้องคุ้มกันขบวนอยู่แล้วไงมันสู้ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นคนข้างนอกอ่ะต้องใส่ชุดมือปราบก่อน แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปล้น <laughs> คุณอยากจะปล้นรถม้า คุณก็ต้องเป็นโจรครับใส่ชุดโจรมาจะปล้นรถม้าได้ ก็ได้ของนะได้ของอยู่ส่วนจะคุ้มไหมก็ต้องดูว่า ไอ้ ไอ้ รถขบวนนั้นอ่ะ มันขนของมาแจ่มหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามีคนน้อยเนี่ยยิ่งน่าโดน ไอ้นี่โดนคนเขา โจรไม่รอดอ่ะมือปราบเยอะขนาดนี้ ลอยไม่ตกเลยเอ้ยอะไรหนาเนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อ เหตุการณ์อยู่ใกล้ๆไปต่อไปต่อ เหมือนจะมีโจรคอยซับโจรอยู่ตรงนั้นนะ นี่มีคนเปิดแดง ถ้าโจรซับโจรผมคนเดียวตีไม่ลงนะครับตีไม่ได้ตีไม่ลงมันเลื่อนไม่ลงตียังไงก็ไม่ลง มันต้องมีต้องมีมือปราบหลายๆคนมาช่วยกันเนี่ยคนที่คอยซับเนี่ย จับก่อนจับแล้วให้เพื่อนตี แยกก่อนแยกก่อนไม่งั้นมันซับเพื่อนได้ไม่งั้นซับเขาซับเพื่อนได้ ให้เพื่อนทำแล้วไม่มีคนซับ โอ้สองคนนี้ไม่ใส่ชุดเลยอะไม่มีชุด โดนโจรลุม โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง เข้า safe zone ไปแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับสีสันสนุกดีเหมือนกันไงก็ลองมาดูนะครับสำหรับใครที่อยากปราบอยากเป็นมือปราบไว้ปราบโจรคุณก็มีชุดไว้ใส่นะครับอย่างที่ผมอธิบายไว้ก็คือตัวนี้ นะครับชุดมือปราบแต่ว่าถ้าใครอยากจะเป็นโจรมันจะมี quest ตัวหนึ่งมาให้ทำนะครับแล้วมันจะมีแฟชั่นอยู่นี่ในชุดโจรนะ ชุดโจร นะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ